พอไปเช็คสเตทเมนต์ก็มันมันเป็นรายย่อยๆสามบาทประมาณผมไม่ทราบกี่ครั้งมันอาจะประมาณ1้อยเจ็กว่าครั้งได้เราจะเห็นว่ามันเกิดเป้าหมายเนี่ยในการเกิดเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครสามจังหวัชดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด1 9ทที่เกิดการแพร่ระบาดประกอบกับเรื่องของม็อบที่มาชุมนุมล้อมเพื่อเรียกร้องให้ราคานะ้ำมันต่ำลง ประกอบกับเรื่องของมีโจรไซเบอร์ออกอา,อาวาสมันส่งผลต่ออะไรทราบไมหมฮะความเชื่อมั่นของรัฐบาลทางทหารเขาเรียกเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าจับเหล่านี้มาวางปุ๊บมันจะหมายถึงอะไรวิกฤตศรัทธาในปลายทางในเชิงยุทธศาสตร์นั่นมีเป้าหมายเพื่อจะให้เกิดวิกฤตศรัทธาทําไมเพื่อให้เลือก สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโจรไซเบอร์ที่มีการแห่ปล้นเงินผ่านแอปพลิเคชันนับหมื่นลายได้ทีเดียวฮะซึ่งล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่ามีประมาณ10,000กว่าลายความเสียหาย130ล้านบาท ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันรูปแบบการกระทําความผิดแบบนี้นะครับสาเหตุหลักเกิดจากการที่คนร้ายเนี่ยเขาได้ตัวหมายเลขหน้าบัตรนะครับวันที่หมดอายุแล้วก็ตัวที่เป็นเลขสามตัวแล้วรหัสรักษาความปลอดภัยด้านหลังนะฮะสามตัวตามที่ท่านผู้บัญชาการได้กล่าวไปแล้วนะครับส่วนวิธีการที่คนร้ายได้ตรงนี้ไปเนี่ย มันมีอยู่2อสาวิธีวิธีที่1นะครับเป็นวิธีการที่ค่อนข้างง่ายก็คือหมายความว่าผู้เสียหายเนี่ยไปผูกข้อมูลบัตรตัวเองนะครับไปลงทะเบียนหรือไปผูกเอาไว้กับแอปพลิเคชันต่างๆหรือเว็บไซต์ต่างๆที่ตัวเองใช้บริการเพื่อความสะดวกตรงนี้อยากจะแนะนําว่าอะไรที่ไม่จําเป็นเนี่ยไม่ควรที่จะเอาบัตรข้อมูลตรงนี้ไปผูกไว้นะครับประการที่สก็คือว่าเป็นการหลอกลวง จากรูปแบบที่เรียกว่าฟิชชิงฟิชชิงก็หมายความว่าเขาจะส่งมาหลอกลวงครับว่าให้กรอกข้อมูลบัตรของเราเข้าไปแล้วก็เลข3าตัวด้านหลังบัตรเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะจ่ายข้อมูลอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากเตือนนะครับว่าอย่าไปกดลิงก์หรือไปกดอะไรต่างๆจากสื่อโซเชียลมีเดียหรือ SMS เเพราะมันจะซับนำไปสู่เว็บไซต์ปลอมที่ทำให้เราไม่รู้ว่ามันคือของปลอมนะครับอย่างกรณีของไปรษณีย์ไทยที่มีการหลอกลวงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นการฟิชชิ่งหลอกลวงเอาขอโมยข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของผู้เสียหายไปประการสุดท้ายก็คือในชีวิตประจําวันของประชาชนเองนะครับที่เวลาเราไปใช้ใจ่ายบัตรเนี่ยเราไม่ค่อยได้รับมัดร,ระวังตรงนี้นะครับเอาบัตรไปให้เจ้าที่หรือพนักงานรูดบัตรแล้วก็ได้ข้อมูลทั้งด้านหน้าไปนะครับหรือพนักงานคนนั้นเขาอาจจะเอาข้อมูลนึงเงี้ยเก็บไว้แล้วเอาไปขายต่อให้มิจฉาชีพนะครับ พราะฉะนั้นโอกาสรูปแบบที่มันเกิดขึ้นนะครับจากข้อสันนิษฐานพวกนี้ก็คือว่าคนร้ายได้ข้อมูลตรงนี้ไปจากการที่เขาอาจจะไปแฮกระบบอะไรต่างๆทัพที่หนึ่งในต่างประเทศนะครับที่มันมีข้อมูลบัตรพวกนี้อยู่จํานวนมากอันที่สองก็คืออาจจะเกิดจากการที่มีการเก็บข้อมูลโดยร้านค้าต่างๆแล้วขายไปให้มิจฉาชีพอีกทีหนึ่งอันนี้คือตัวหลักที่มันเกิดขึ้นดังนั้นนะครับก็ฝากเตือนนะครับว่า จะใช้ชีวิตให้มีความปลอดภัยเนี่ยก็คือเราจะต้องพยายามปกป้องข้อมูลบัตรตรงนี้เอาไว้พยายามหลีกเลี่ยงการที่จะต้องไปใช้งานโดยที่ให้ข้อมูลตัวหน้าบัตรแล้วก็หลังบัตรต,รตรัวนี้กับร้านค้าต่างๆพยายามใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับพวก e-banking อะไรต่างๆตรงนี้จะปลอดภัยมากกว,ากว่าการที่ให้ข้อมูลตรงนี้ไปเนื <S <S ่องจากระบบตรงนี้มันเป็นระบบที่มีมาก่อนที่จะมี e-banking ที่เป็นโมบายแอปพลิเคชัน นะครับวันนี้ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงในการใช้ตรงนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อความปลอดภัยและถ้าใครมีความรู้สึกว่าบัญชีของตัวเองมีความผิดปกติเกิดขึ้นมีกิจกรรมที่มีการทำโดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนทำเนี่ยจะต้องรีบแจ้งไปที่ธนาคารเพื่ออายัดนะครับรีบอายัดไอ้ตัวบัตรตรงนี้แล้วก็ออกใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ทางธนาคารสมราคมธนาคารเนี่ย ได้ออกแถลงการแล้วว่าจะรับผิดชอบตรงจุดนี้ให้แล้วก็จะทํางานร่วมกับทางสำนักงานตุลาก่งชาติเพื่อที่จะหาผู้กระทาความผิดและก็ดําเนินคดีต่อไปครับจประมาณร7 0ยเดสกว่าครั้งได้ครับร้อยเจ็ดบกว่าค <170 S 2> รั้งพี่ครับนก,ก็หายหมดเอี้ยงเลยครับผมเหลืออยู่34มสิบสี่บาทตอนนี้ก็ไม่มีเงินใช้ครับยืมเขาใช้อยู่ Yeah, right. <laughs> ครับผมก็อยากจะให้เล่าเหตุการณ์ที่ถูกโอนเงินจากแอปบัญชีธนาคารหน่อยครับว่าเรื่องมันเป็นยังไงเราโดนดูดเงินไปกี่ครั้งครั้งละเท่าไหร่รวมแล้วเนี่ยหายไปทั้งหมดเป็นจํานวนเงินเท่าไหร่ครับของเคสพี่ก็รู้ผมเพิ่งมารู้ประมาณวันที่สิบสามนะครับสิบสามเดือนนี้เลยใช่ไหมครับสิบสามเดือนเนี้แหละครับอ่าอ่าแต่มันโดนดูดไปตั้งแต่วันที่สิบสองครับ ครับไปเช็คกับธนาคารอีกทีตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับพอไปเช็คสเตทเมนต์ก็มันมันเป็นรายย่อยสามสิบเจ็ดบาทประมาณมผมไม่ทราบกี่ครั้งน่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าครั้งได้ครับร้อยเจ็ดสิบกว่าครั้งคร้อยเจ็สิบกว่าครั้งนี้รวมทั้งหมดแล้วเป็นจํานวนเงินเท่าไหร่ครับที่เราโดนดูดออกไปโอ้ไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมยังไม่ได้ลองบวกดูเลยครับ หลักหมื่นนี่ถึงไหมครับหกพันกว่าบาทอ๋อหกพันกว่าบาทโดยเฉพาะอัญสากรรมที่เกิดขึ้นในช่วงที่เรียกว่าโลกออนไลน์นะครับมันก็กลายเป็นเป็นดาบสองคมนะครับในการซื้อของอาจจะใช้บัตรเครดิตใช้บัตรเดบิตก็แล้วแต่นะครับแต่ความแตกต่างของบัตรเครดิตกับบัตรเดบิตไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันในเรื่องของการใช้นะครแต่แตกต่างเรื่องของจํานวนเงินเนื่องจากบัตรเดบิตนั้นมียอดเงินอยู่ในธนาคารถึงใช้ได้ ส่วนบัตรเครดิตเนี่ยสามารถใช้เงินอันาตาพดเพราะฉะนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวอย่างง่ายๆเ,เมื่อสักประมาณสองสามิดนที่แล้วก็จะมีเรื่องหลอกตัวหลอกว่าเป็นตัวเองเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็ส่งส่ง,งเป็นวิดีโอคอลมาวิดีโอมาให้ทําตามนี้ตามนี้แต่จริงๆเนี่ยท้ายที่สุดเขาก็บอกว่าให้บอกเลขสิบหกหลักหน้าๆพร้อมอกับเลขสามตัวหลังนี่คือจุดจบของของทุกคนนะครับก็ต้องเตือนประชาชนว่าอย่าอย่าอย่าไปบอก นะครับแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆที่เป็นเว็บไซต์ทางราชการซึ่งเป็นเว็บไซต์การช่วยเหลือซึ่งมักจะมีมาในรูปแบบต่างๆนะครับใช้คําว่าต้องกดด้วยตัวเองอย่าแอดลิงเพราะการแอดลิงเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคนไทยรักกันอ่าสมมติเนี้ยคนไทยรักกันเป็นเว็บคนไทยรักกันเนี่ยแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องค่ารายเดือนอะไรเงี้ยนะที่รัฐบาลช่วยเนี่ยหรือมสามสามเรารักกันเนี่ยเขาเปลี่ยนคําว่ามจุดเป็นม,มธรรมดาเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเว็บ แต่ในนั้นนะ่ยคุณดูแพทเทิร์นการบอกแพลตฟอร์มเขาเนี่ยจะถามหมดเลยเลขบัตรประชาชนเลขบัตรนู่นนี่นะคุณจะบอกหมดเลยเพราะคุณรู้ว่าเป็นเอกสารราชการ mm hmm. เขาก็ยกเอกสารราชการมาใส่ในแพลตฟอร์มเขาแต่เวฟเขาเนี่ยไม่ใช่นะครับในทางกับการต้องกดด้วยตัวเองและพิมพ์ด้วยตัวเองมันจะขึ้นมาถูกต้องแล้วก็พิมพ์ตามแบบฟอร์มที่รัฐให้มากระบวนการวิเคราะห์ตอนนี้ถังเจ้าที่ตำรวจกาลังติดตามคนร้ายซึ่งกําลังดูว่าจะเป็นการขายข้อมูล นะครับไปให้คนร้ายผ่านนะครับเว็บไซต์หรือนะค่ายที่ซื้อขายสินค้าไปให้กับใครหรือพนักงานของใครนะครับที่มีการขายข้อมูลไปให้กับแก๊งไซเบอร์ จนส่งผลทําให้มีการมาแหกระบบความเสียหายตอนนี้ธนาคารในประเทศไทยยืนยันว่ามีอย่างน้อย130ล้านบาทตอนแรกบอกว่ามี13ล้านตอนนี้กลายเป็น130ล้านตำรวจบอกว่ามีประมาณ1 0 0 0 0นถึง40,000รายธนาคารยืนยันนะครับธนาคาร่งประเทศไทยยืนยันว่ามีประมาณ1-0,000กว่ารายสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ในเชิงปรากฏการณ์ตำรวจก็บอกว่าเป็นการที่ถูกหลอกลง OTP เพื่อยืนยันโดยใช้บัตรเครดิต โดยใช้แอปพลิเคชันบัตรเดบิตนะครับแล้วก็มีการโทราศัพท์มาขอข้อมูลนะครับเรื่องของการให้ข้อมูลของคนร้ายนะครับคนร้ายมาหลอกล่อให้ข้อมูลก็ถูกเขาเรียกว่าให้ข้อมูลแล้วสุดท้ายก็โดนยึดเงินภายในโทราศาพัพท์ยึดเงินภายในบัญชีไปทั้งหมดแล้วก็คนร้ายใช้โกดม็ดโดยการค่อยๆ่อ,อตอด ดูดออกดูดออก35บาทแทจะสุดบูดเป็นร้อยครั้งเพื่อไม่ให้มีการเตือนทางระบบ SMS ซึ่งที่ผ่านมานสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประชุมด่วนกัน,นขณะเดียวกันก,นก่อนหน้านี้ก็แอปพลิเคชันต่างๆของธนาคารก็ล่มเพราะเขาปรับระบบใหม่หมดล่มไปอยู่วัน2วัน,นเพื่อปรับระบบใหม่หมดและตอนนี้ตำรวจก็ทำการล่าพลเอกประยุทธ์ในฐานะนานยกรัฐมนตรีก็เล่ง ให้มีการจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ตํารวจก็สั่งทุกพื้นที่รับเรื่องร้องเรียนแจ้งทุกนะครับฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับในขณะที่รัฐบตรี ICT ก็ยอมรับว่าเอาผิดลำบากเพราะบัตรเครดิตบัตรเอทีเอ็มนะครับมีการลงชื่อก่อนที่จะเข้าไปเข้าสู่กระบวนการใช้ว่าเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้และย,ยากที่จะทำการจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี ในเชิงงานสังเคราะห์ตำรวจบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการกระทําความผิดนะครับของคนร้ายที่อยู่ต่างประเทศโชคดีอย่างหน,นึ่งจำได้ไหมฮะที่จะมีการตั้งตอนแรกบอกว่ามีข่าวว่าจะมีการตั้งตํารวจกองบัญชาการตํารวจไซเบอร์ขึ้นมา นะซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าต้องมีการตั้งกองบัญชาการสงครามไซเบอร์เขตั้งตำรวจไซเบอร์ขึ้นมาแล้วแบ่งเป็น2ส่วนทั้งตำรวจที่ใช้ในการจับกลุ่มนะครับอีกส่วนหนึ่งใช้กองหน่การรักษาความมั่นคงภายในมาทําหน้าที่นี้นะครับโดยประสานกับกระทรวง ICT ICT ให้ข้อมูลให้ข้อมูลมาก็มีตำรวจนะ การตดดํารวจด้านคอมพิวเตอร์ทางตรวจสอบด้านคอมพิวเตอร์ของกองมาขับการตํารวจคอมพิวเตอรนะ์การก่ออาชกรรมทางคอมพิวเตอร์ตอนนี้มีกองมาจัดการขึ้นมาเลยแต่กองมาจัการตรวจไซเบอร์กันมาซึ่งโชคดีนะประเทศไทยเตรียมการไว้ล่วงหน้าเพราะการเปลี่ยนแปลงในนิวมีเดียหรือสองคร,รมามไซเบอร์ก,กําลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เราคงเห็นแล้วล่ะว่าคนร้ายนะจากข้อมูลข่าวสารคงยืนยันว่าคนร้ายก่อเหตุมาจากต่างประเทศแต่แปลกไหม ก่อเหตุมาในช่วงที่กําลังมีรถบรรทุกออกมาชุมนุมประท้วงรอบทำเนียบธบัตเรีกร้องให้มีการลดราคาน้ํามันแปลกใจไหมมีการเคลื่อนไหวขณะที่พรรคเพื่อไทยมีการปรับทับโดยมีทักษิณชินวัตรว,วีดีโอคอเข้ามาแปลกใจไหมม็อบต่างๆกําลังเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครและแปลกใจไหมเหตุการณ์ความรุนแรงกําลังเกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และคนที่ก่อเหตุ กลับเป็นกลุ่มวัยรุ่นโดยมีเครื่องมือที่สำคัญคือนิวมีเดียหรือสื่อใหม่นะถ้าเราจับหลักได้ผมเคยเรียนไว้นะฮะไว้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ปี2561แน้าบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปมันจะเป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามไซเบอร์นะครับบอกพูดตครคกั้งว่าต้องมีการตั้งกองบัญชาการสงครามไซเบอร์ขึ้นมา ตอนนี้รัฐบาลเตรียมเตรียมตั้งโอเคเจอปุ๊บก็รู้ล้วปัญหาคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเราจะเห็นว่าอย่างไงทราบไหมฮะเราจะเห็นว่ามันเกิดเป้าหมาย,นยในการเกิดเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครสามจังหวัชดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 ทนที่เกิดการแพร่ระบาดประกอบกับเรื่องของม็อบที่มาชุมนุมล้อมเพื่อเรียกร้องให้ราคาน้ำมันต่ำลงประกอบกับ เรื่องของมีโจนไซเบอร์ออกอาราัาทมันส่งผลต่ออะไรทราบไหมฮะความเชื่อมั่นของรัฐบาลทางทหารเขาเรียกเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศนั่นหมายความว่าในเชิงยุทตศาสตร์ทางการเมืองการปกครองท้าจับเหล่านี้มาวางปุ๊บมันจะหมายถึงอะไรวิกฤตศรัทธาในปลายทางในเชิงยุทตศาสตร์นั่นมีเป้าหมายเพื่อจะให้เกิดวิกฤตศรัทธาทาไมเพื่อให้เลือกตั้งให้เร็วที่สุด จะมีการผนวบควบรวมพักการเมืองต่างๆให้เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันหลังจากที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์พลาดไปเดินเกมบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับผ่านรัฐธรรมนูญมาเพื่อจะมาแก้กฎหมายลูกเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบเขาปรับสภาพเอาพักเข้ามารวมกันเลยเพราะฝั่งของพลเอกประยุทธ์มั่นใจนะครับว่า บัตรเลือกตั้งสองใบจะทําให้เขาเป็นพรรคการเมืองที่ชนะอย่างเด็ดขาดไปเอาหลักคิดของพรรคประชาธิปัตย์ในยุคข,ของคุิสิทธิ์เวชาชีวะคิดไว้ทำไว้แล้วเอามาประเมินว่าตัวเองจะสามารถชนะการเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจึงมีการแก้รัฐมนูญเพื่อให้มีบัตรเลือกตั้งสองใบใกล้เคียงกับปีพุทธศักราช2540เป็นแบบนี้เกมบีบเลยบีบเข้าสู่การเลือกตั้งทันทีเลย ทำทุกวิธีทางเพื่อให้พลเอกประยุทธ์ลาออกยุบสภาและสิ่งที่สำคัญจะลาออกยุบสภาได้จะต้องเกิดสิ่งหนึ่งที่ทหารกลัวที่สุดคือวิกฤตศรัทธาถ้าตั้งแต่แรกไม่นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งพลเ,เอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะรักษาความความมั่นคงแห่งชาติหรคคอมมชให้ พลเรือนเข้ามาเป็นนายกกกฐมนตรีเหตุาก,การณ์นี้ไม่เกิดขึ้นเลยทุกคนจะยกย่องพลเอกวุทธ์รประเทศจะเดินหน้าไปได้จะเกิดการปฏิรูปอย่างสมบูรณ์ตอนนี้คนเป็นเขาเรียกว่าคนเป็นกรรมการมาลงเลือกตั้งเองเกมก็เลยโดนบีบไปเข้าทางเขาเนี่ยาากำล,ลังเข้าทางเขาเลยเกมกาลังเข้าทางเขาเลยพลาดอย่างแรงนะครับโดยให้พี่ไปบูลนิติตะวันเนี่ยเป็นหัวหอกในการเดินเกมครั้งนี้ผมเรียนย้ํานะผมย้ําทุกวันนะ การเปิดประเทศผิดนะผมย้ําทุกวันนะว่าสิ่งที่กําลังทาตอนนี้เรื่องของบัตรเลือกตั้งสองใบพลาดนะผมย้ํานะว่าเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ทำเนี่ยจะสร้างปัญหาในอนาคตผมย้านี่คือข้อผิดพลาดของตรรบัลสามประการน,นี้วิธีการเหล่านี้มันมีวิธีการอื่นที่เขาแก้ไว้แล้วเขาเตรียมไว้แล้วแต่ตัดสินใจเลือกในขนถังที่ผิดเพราะมีคนไปยุในประยุติว่าต้องทําแบบนี้ พากันออกทะเลพากันไปมหาสมุดแล้วบอกว่าสิ่งที่มีการครอบงำพักการเมืองน,นั้นไม่สิ่งไม่ผิดมันถูกต้องทำมาทำได้ทำเลยไม่ต้องแปลกใจตอนนี้มีโจรไซเบอร์ในเชิงเศรษฐีหลังจาก28สิงหาขอพาย21สิงหา,งหา28กันยาและ30ตุลาหนักขึ้นนะครับ15เท่าสัญญาณทางการเมืองที่เราเห็น คนที่มีชื่อเสียงเสียชีวิตเป็นจํานวนมากเติๆๆๆๆกันเลยเนี่ยคงเป็นคําตอบว่าสิ่งที่ผมบอกไว้มันฟลุกหรือไม่ถ้ายัางดําเนินเดินไปแบบนี้โจรไซเบอร์จะระบ,บาดมากขึ้นและเป้าหมายจะโจมตีเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเป็นสําคัญเพื่อต้องการที่จะให้เกิดวิกฤตสถาบบีบให้เกิดการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเจ้ศักจิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ